อุ้มแผนซ้อนแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดบอลสามีดีใจหนักมาก อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากสำหรับอุ้มลักขณากับบอลกฤษณะ หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานก็แต่งงานและมีทายาทด้วยกันน้องดิสนีย์ที่ปัจจุบันอยู่ในวัยกำลังโตน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แต่วันนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์สุดน่ารักของแม่อุ้มพ่อบอลกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสี่ เป็นวันเกิดของสามีอายุครบ สี่สิบสอง ปี โดยเธอโพสต์คลิปล่าสุดซึ่งเผยข้อความสุดซึ้ง ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสี่ สุขสันต์วันเกิดนะคะสามี เมียก็ขออวยพรให้สามีพบแต่ความสุขทั้งกาย ทั้งใจ สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกเมียไปนานๆ ซึ่ง สิ่งใดที่พี่หวังก็ขอให้สมหวังดังใจนะคะ สิ่งใดคนใดที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิตพี่นะคะ ขอบคุณพี่บอลที่พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นทุกๆวัน เพื่อครอบครัว ขอบคุณพี่นะคะที่รักษาสัญญาให้กับเมียไว้ตั้งแต่มีลูก เมียก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่รักพี่เหมือนเดิม รักเสมอนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆไปตลอด คลิปน่ารักเนาะ ทำเองซึ้งเอง ต่อมาอุ้มได้แผนซ้อนแผนเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญอีกที หลังให้ชิ้นแรกไปแล้ว ซึ่งของขวัญชิ้นที่สองนี้ทำสามียิ้มไม่หุบกระโดดกอดและหอมรัวๆไปเลยจ้า ในขณะที่หนุ่มบอลก็ได้โพสต์ว่าภรรยาเซอร์ไพรส์เก่งมากๆ ขอบคุณนะคะ ชอบที่สุด ให้ภาพบรรยาย